รีวิวความเร็วในการรับสัญญาณของตัวรับสัญญาณ Wi-Fi 3 ชนิดด้วยกันนะครับ ทั้งชนิดที่เป็น 600 นะครับ 1,200 เมกะไบต์ per sec แล้วก็ 1,900 เมกะไบต์ per sec นะครับ ความเร็วของ 3 ตัวนี้จะแตกต่างกันอย่างไรในราคาที่ 200 300 แล้วก็ 700 บาทนะครับ เราไปชมพร้อมกันเลยครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผม Mainy Channel ครับ คลิปนี้จะพาท่านผู้ชมมาทดสอบความเร็วของอินเทอร์เน็ตนะครับ ว่าตัวรับ Wi-Fi แต่ละตัวนั้นนะครับที่สเปค 600 1,200 แล้วก็ 1,900 เมกะไบต์นั้น มีความเร็วของอินเทอร์เน็ตแตกต่างกันหรือไม่อย่างไรนะครับผม ซึ่งตอนนี้นะครับผมก็ใส่ตัวรับ Wi-Fi อยู่ที่ 600 เมกะไบต์ per sec อยู่นะครับ ตัวนี้นะครับผม ตัวนี้นะครับ 600 เมกะไบต์ per sec นะครับผม เดี๋ยวเรามาทดสอบความเร็วเน็ตกันเลยนะครับ ซึ่งผมจะใช้นะครับตัวทดสอบความเร็ว ADSL Thailand นะครับ speed test นะครับผม โอเค เริ่มทดสอบความเร็วกันเลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัว 600 นะครับเนาะ 600 เมกะไบต์ per sec นะครับ ตัวนี้นะครับผม Duo Band นะครับ USB ราคาประมาณ 200 บาทนะครับ หากเป็นตัว 1,200 ก็อยู่ที่ประมาณ 300 บาท แล้วก็ตัว 1,900 นะครับจะอยู่ที่ราคาประมาณ 700ถึง800 บาทนะครับผม โอ้โห ไปละไปละ ตอนนี้ความเร็วสูงสุดดาวน์โหลดอยู่ที่ 170 นะครับเมกะไบต์ per sec ซึ่งความเร็วเน็ตบ้านของผมตอนนี้ก็มีอยู่ที่300/300 นะครับ เป็นเน็ตที่ราคาค่อนข้างถูกเนาะ เดือนละ 300 บาทเองของ Tree Broadband นะครับผม โอเค อันนี้คือดาวน์โหลดก็สูงอยู่แล้วนะครับผม ปกติแล้วผมก็จะใช้ตัวนี้นะครับในการ stream นะครับ ไลฟ์สดต่างๆ ก็ทำให้เน็ตไม่ค่อยกระตุกเท่าไหร่นะครับผม โอเค อันนี้คือ 170 กับ 124 นะครับผม ดีเลยทีเดียวครับผม เดี๋ยวเราจะมาเสียบตัวนี้กัน ตัว 1,200 กันว่าจะขึ้นมาเท่าไหร่นะครับผม โอเค เดี๋ยวผมถอดตัว 600 ออกก่อน อึ๊บ อันนี้ตัว 600 นะครับ แล้วก็เอาตัว 1,200 ใส่เข้าไป ช่องที่เสียบต้องเป็น 3.0 เนาะ หรือว่ามีตัว SS อยู่นะครับผม มีตัว SS อยู่ตรงนี้นะฮะ นี่นะครับผม SS เพราะว่าจะเป็น USB 3.0 นะครับผม โอเค ตอนนี้ก็สัญญาณตรวจพบแล้วครับ มาเร็วมาก เดี๋ยวเราเชื่อมที่ 5G เนาะลืมบอกไปเราเชื่อมที่ 5G นะครับ เชื่อมที่สูงสุดเนาะ โอเค เดี๋ยว connect ก่อน ใส่รหัสก่อนนะครับ แล้วก็กด next นะครับผม เดี๋ยวรอการ connect ของตัว 1,200 สักครู่นะครับ โอเค เรียบร้อยละ เดี๋ยวผมจะ refresh อีกหนึ่งครั้งนะครับ refresh หน้าต่างหนึ่งครั้ง โอเค มาเริ่มทดสอบที่ตัว 1,200 กันนะครับ ดูว่าจะเร็วกว่าเดิมไหมนะฮะ เร็วขึ้นนะผู้ชม เมื่อกี้ 170 เนาะ ตอนนี้เป็น 190 200 นะฮะ ซึ่ง max ของตัว T Broadband ของผมนี่ก็คืออยู่ที่ 300 นะครับ ของตัวความเร็วอินเทอร์เน็ตของบ้านผมเนี่ยนะครับ อยู่ที่ 300/300 เมกะไบต์ per sec นะครับผม อันนี้แรงขึ้นดีเดียวดีทีเดียวท่านผู้ชม น่าพอใจนะครับ ในราคาเพียง 300 บาทเอง ตัวนี้ก็ตัวอัปโหลดก็อยู่ที่ อัปโหลดอาจจะต่ำลงมานิดนึงนะครับ ประมาณ 110 120 คือตัว 124 เนาะก็คือดีดีเหมือนกันนะท่านผู้ชมดีเหมือนกันนะฮะ latency ต่ำหน่อยนะฮะ 4.2 ก็คือดีนะฮะดี ตัวนี้ดีขึ้นมา แล้วก็ตัวนี้ก็อัปโหลดใกล้ๆกันเนาะ 124 เมื่อกี้อัน123 แต่ว่าตัวดาวน์โหลดนั้น 203 ถือว่าพุ่งขึ้นมาเลยทีเดียว ถือว่าโอเคนะครับตัว 1,200 นะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาดูตัว 1,900 กัน 1,900 จะเป็นยังไง เดี๋ยวมาดูกันนะครับผม โอเค ผมถอดตัว 1,200 ก่อน Wi-Fi 5 1,200 ก่อน นี่นะฮะ มันก็เขียนว่า Wi-Fi 5 เนาะ ตัว 1,200 โอเค เดี๋ยวมาใส่ตัวใหญ่กัน ตัวนี้เป็น Wi-Fi 5 นะฮะ 1,900 เนาะ USB adapter เดี๋ยวเราก็เสียบตรงนี่นะฮะ Type C SS นะฮะ อันนี้ใหญ่หน่อยนะผู้ชม เดี๋ยวก่อนนะฮะ เดี๋ยวผมขอปรับรูก่อน โอเค ตัวนี้ใหญ่สุดนะฮะ เดี๋ยวผมหารูเสียบก่อน โอ้ไม่ค่อยไหวท่านผู้ชม มันตัวใหญ่นะครับเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะฮะ เดี๋ยวผมย้ายมาเสียบตัวด้านหน้าแทนนะครับท่านผู้ชม อึ๊บ โอเค ประมาณนี้ได้อยู่ครับผม โอเค ก็ต้องมาตั้งค่าการเชื่อมต่ออีกครั้งเนาะ เข้าตรง 5G เนาะ Connect ใส่รหัสนะครับ กด next นะครับผม รอการ Connect สักครู่ครับสำหรับตัว 5G เนาะ ตอนนี้ Connect แล้วครับผม คือตัวนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวว่า refresh หนึ่งครั้งก่อน เหมือนจะเร็วขึ้นนะครับท่านผู้ชม โอเค เริ่มทดสอบกันเลยครับ ตัว 1,900 เนาะ คือตัวนี้ โอ้โห โอ้ เร็วขึ้นจริงๆท่านผู้ชม ขึ้นมาอีก 20 เป็น 220 กว่านะฮะ นี่คือตัว 1,900 เมกะไบต์ per sec เนาะ ผมค้นดูเหมือนตัวนี้เหมือนจะสูงสุดนะ ตอนนี้ในราคาที่ประมาณ 700 นะเนาะ 239 33ในทีเดียวท่านผู้ชม ดีมากท่านผู้ชมดีมาก ผมเนี่ยทึ่งเลย ตัวอัปโหลดก็สูงขึ้นนะครับ เป็น 126 27 เนาะ ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับสำหรับตัว Wi-Fi เนาะ ตัวรับ Wi-Fi เรามาดูตัวเลย latency กัน latency อยู่ที่ 5.9 latency เหมือนจะอันนี้ขึ้นมาเยอะกว่าเมื่อกี้เนาะ เดี๋ยวเอาอีกครั้งหนึ่ง เพราะเมื่อกี้ไอตัว 1,200 เนี่ย ตัว 1,200 เนี่ยเหมือนจะดีกว่าตัว latency ที่ว่าการตอบสนองนะฮะ เดี๋ยวอีกครั้งหนึ่งเนาะ อีกครั้งหนึ่ง ตัวอัปโหลดอีกครั้งหนึ่งเนาะ ดูแล้วก็คือตามราคานะท่านผู้ชมเนาะตัว600ก็จะราคาประมาณ200ตัว 1,200 ก็อยู่ที่ประมาณ300เนาะแล้วก็ตัว 1,900 ก็อยู่ที่ประมาณ700บาทก็ตามราคานะครับเนาะ การใช้งานก็คือ น่าจะดีกว่ากัน Dual Band น่าจะดีกว่ากันตัวนี้น่าจะดีที่สุดนะฮะสำหรับการดาวน์โหลดแล้วก็อัปโหลดเนาะ โอเค ถือว่าโอเคท่านผู้ชมโอเคนะครับผมมาติดใจตรง latency นิดหน่อยที่ว่าบางทีมันสูงกว่า แต่บางทีมันก็ต่ำเนาะนี่ก็ต่ำนี้ไม่สูงเฉลี่ยที่ 4.6 ถือว่าไม่สูงนะฮะท่านผู้ชมโอเคเรียบร้อยท่านผู้ชมสำหรับการรีวิวนะฮะตัวอะแดปเตอร์เนาะ ผมจะให้ดู ระหว่างตัว อันนี้ 1,200 เสาอันนี้600เนาะเสาก็จะสั้นกว่าอันนี้ราคาอันนี้ 1,200 เสาก็สูงกว่ายาวกว่าส่วนนี้ 1,900 ก็มี2เสาที่ใส่ตัวนี้นะฮะ2เสา ก็ถือว่าเยี่ยมเลยทีเดียวท่านผู้ชมตามราคาเนาะ200นะฮะเอ้ยตัวเล็ก200 300แล้วก็700บาท โอเคท่านผู้ชมแต่ถ้าราคาน้อยก็เอา 1,200 ก็โอเคท่านผู้ชมตัวนี้นะฮะโอเคท่านผู้ชมครับก็เป็นการรีวิวตัวรับสัญญาณ WiFi เนาะจากช่อง Mainy Channel นะครับ ส่วนตัวแล้วก็ชอบตัวนี้มากกว่าตัวใหญ่นี่นะฮะเพราะว่ามันแรงเนาะในราคาที่ประมาณ700เองโอเคท่านผู้ชมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดใจให้กันด้วยนะครับผมลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ครับกับผม Mainy Channel ครับสวัสดีครับ
หากท่านคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารดีๆ สิ่งดีๆ จากช่อง Mainy Channel ด้วยนะครับ